เชฟหลังนะครับ
เชฟวันนี้เชฟหลังลงครัวเองนะครับจริง
เชฟหลังลงเอง
ไปไปจะข้าวตัวคน
คั่วถั่วเองค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราคั่วเองเนี่ยมันจะหอม
ครับ
มันจะไม่อับ
คือซื้อมาแล้วก็ต้องคั่วอีก
คั่วอีกครับให้มัน
เพื่ออะไรครับ
เพื่อให้มันมีความร้อนแล้วก็กรอบขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็จะทำความหอมอีกครับครับ
หอมหอมด้วยความหอมด้วย
ดึงความหอมกลับมาเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่คั่วอีกทีมันจะเป็นความชื้นแล้วไปตำปุ๊บมันจะเป็นกลิ่นที่แบบกลิ่นไม่หอมเลย
กลิ่นหืนเหรอครับ
ใช่ครับ มันต้องคั่วอีกทีหนึ่งครับตัวที่ตัวที่เขาบดมาแล้วนะตัวที่เขาตำมาแล้วนะครับ
อืม อันนี้เคล็ด
คั่วอีกครั้งหนึ่งได้ครับ
เคล็ดลับดีๆจากเชฟหลังนะฮะ
ใช่คั่วไฟอ่อนๆครับนะ
อืม
เราก็จะมาเลือกพริกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันจะแบบว่าดูได้เลยนะครับว่าพี่หลังจะเลือกพริกคือที่จะเป็นสีเขียวเท่านั้นนะครับ
ทำไมถึงไม่ใช้พริกสีแดง
จริงๆก็จะผสมกันนะครับวันนี้ให้มันออกมีโทนสีหน่อยถ้าทำสีเขียวเลยมันจะไม่ค่อยน่ากินสักเท่าไหร่สำหรับต้องใช้แต่สีเขียวอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับผสมสีส้มอย่างนี้หน่อยก็ได้นะครับ
สีของพริกมีผลกับรสชาติด้วยเหรอ
สีของพริกไม่ได้มีผลกับรสชาติครับเพราะว่ารสชาติน่ะมันอร่อยอยู่แล้วครับ
ครับ
แต่สีของพริกมันมีผลกับผักชีครับนะว่าจะให้น้ำพริกถ้วยนี้เป็นสีเขียวแบบว่าเพื่อเราจะโชว์ผักชีบ้านเรานะครับ
อ๋อ
ครับนี่แต่ก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวผสมสีแดงไปนิดนิดหน่อย
คือพิพิถีพิถันทุกขั้นตอน
ถ้าจริง ใช่ครับใช่เราก็จะล้างพริกหน่อยนะครับ แม่ท่านล้างแล้วนะครับ เราก็จะ มะนาวเป็นมะนาวแป้นนะครับน้ำจะเยอะมาก
เลี้ยงไก่
อ๋อ
อันนี้คือ
อันนี้
ผักชีปลอดสาร
คุณยายที่เราไป
เก็บมาสดๆจากแปลงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นของชุมชนจริงครับอันนี้ครับ
ของยายนางใช่ไหมแม่
อันนี้เป็นผักชี
ครับ
ที่ปลูกที่ชุมชนสงเปือยจังหวัดขอนแก่นนะคะเพื่อนๆ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็คือเริ่ม
สูตรนี้พี่หลังได้มายังไงครับ
คือทำเองครับบางนั่งหัดทำเองนะครับ
คิดเอง
ใช่ครับ สูตรนี้เป็น
ลองผิดลองถูก
ใช่ครับ จริงๆครับ แล้วก็มีคนมาถามซื้อแล้วนะครับหนึ่งแสนนะครับ
ขายไหม
ไม่ขายครับ
เงินซื้อเชฟหลังไม่ได้ถ้าไม่มากพอ
ไม่ได้ครับ ไม่มากพอครับ ผมไปตั้งแต่สามพันแล้ว ใครมาถามกูสามแสนวะ
สารแสงกีบเปล่าวะ
ใช่ครับ
ในนี้มีพริกกระเทียมแล้วก็ผักชีนะคะเพื่อนๆ อัตราส่วนนั้น มีเชฟหลังเท่านั้นที่รู้ค่ะ
ถูกต้องครับ
เขาไม่บอกค่ะ เพราะว่าค่าสูตรเขาเป็นแสนค่ะ
ถูกต้องครับ คุณตำเลยครับ ถ้าคุณตำได้เหมือนผมผมให้คุณตำ
อยากวะ
ดูท่าตำนะครับ
ดูท่าตำไหม
แค่ท่าตำนะครับ
ทำไงนะ
ท่าตำนะคะ แค่ท่าตำก็รู้แล้วค่ะว่าแซ่บแน่นอน
ครับ
เข้าถึง
เอาขาล้อมรอบครบ เสกมนต์คาถาไม่อร่อยให้มันรู้ไป น้ำพริก น้ำพริกหลังหลังตำ
ที่สีแดงคุณพยายามโขลกให้มันละเอียดนะครับ ละเอียดด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่า แต่ว่าสีเนี่ยคือผักชีกับพริกสีเขียวเนี่ย
มันกลืนกัน
ไม่ครับมันจะเป็นตัวโชว์ครับใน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 น้ำพริกนะครับ
ครับ
จริงๆเมี่ยงปลาหลังเนี่ยน้ำจิ้มเนี่ยง่ายมากแต่ว่าคนแค่ปรุงไม่ได้แค่นั้นเองครับ
ครับ สูตรสามแสนของพี่หลังนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ก็เคยมีคนมาถามซื้อนะครับตอนเปิดร้านแต่ว่าตอนนั้นเขาเขาถามซื้อเท่าไหร่นะ เขาซื้อหมื่นห้า
เงินซื้อพี่หลังไม่ได้
หลัง ไม่ได้
เพราะว่ามันไม่มากพอ
ไม่มากพอจริงๆหลังจะให้เขาแต่ห้าพันเขาลุกไปก่อน เฮ้ยกลับบ้านนาของของหลังวันนี้นะครับหลังตั้งใจจะโชว์ผักชีนะครับ
ของรีบไป ครับ
แล้วก็เอ่อก็จะหลังจะให้กระเทียมนี่ลอยอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
ลอยลอยเพื่อจะให้ได้เห็นสีขาวสีแดงสีเขียวนะครับ
ครับ
แล้วตัวถั่วมันก็จะออกเป็นอ่าวันนี้หลังตั้งใจให้ถั่วออกแบบค้ำๆหน่อยนิดนึงเพราะว่าที่จริงเจตนาให้มันมีความหอมของถั่วครับแล้วก็ผักชีนะครับ
ครับ ครับ
อ่ะ นี่ก็คือเสร็จแค่นี้ก่อนนะครับ
ใส่ถั่ว ถั่วป่นไปนะคะเพื่อนๆ
เอาแม่กุ้งมาดมก่อน
หอมค่ะเพื่อนๆ
โอเคนะครับ
หอมกลิ่นถั่วคั่วนะคะ
ใช่ครับใช่
คั่วใหม่ๆอัน
คืออันนี้คือหลังจะไม่บอกสัดส่วนว่ามันคือต้องเท่าไหร่อะไรยังไงครับหลังจะมองด้วยตาเปล่าของของหลังเองว่าตอนนี้หลังจะใส่แค่ไหนนะครับ
ครับ ไม่มีอัตราส่วนนะคะเพื่อนๆ
ไม่มีครับไม่บอกครับ
ใส่ตามน้ำหนักมือเชฟหลัง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือ
ชูรสครับ
ชูรสค่ะเพื่อน
ไม่มากนะครับ น้ำปลานะครับ
ๆน้ำปลาค่ะเพื่อนๆ
ก็ยังไม่มากนะครับเพราะว่ามันจะมีส่วนผสมของน้ำตาลพอบอกตรงๆเลยว่าน้ำพริกตัวเนี้ยจะต้องใช้น้ำตาลเยอะหน่อยนะครับรสชาติของมันจะต้องเป็นหวานหน่อยนะครับใช่ครับออกหวานแล้วก็เค็มๆมันๆหน่อย
ต้องออกหวานเหรอครับ ไม่เปรี้ยวเหรอครับ
ก็อันนี้คือทีเนี้ยมันติดอยู่ที่ว่ากับคนกินนั่นแหละครับว่ามันจะเป็นรสไหนใช่ไหมครับ
อืม
สากมาอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวมะนาวสุดท้ายนะครับ ให้เครื่องมันละเอียดก่อน ให้เข้ากัน โอเคต้อง ดูเอาครับ ก็บอกไม่ได้ เพราะว่ามันแล้วแต่ยังไงผม
เพื่อนๆนับเอาเองนะคะว่าเชฟหลักใส่มะนาวกี่เปียง อัตราส่วนเนี้ยเขียนเขียนประกอบไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเชฟเชฟหลังแกมี
ไม่ได้ครับเพราะว่าเรา มีเจตนา
แกแกหวงสูตรค่ะ
ใช่ครับสีมันจะเป็นเห็นไหมครับเพราะว่ามันอยู่ที่ถั่วไงครับเห็นไหม ครับนี่เห็นยังครับ
ได้กลิ่นก็อร่อยแล้วค่ะ
นี่ครับ
ครับ
แต่ว่าเราก็ยัง
มันจะเป็นแห้งๆอย่างนี้เหรอครับพี่หลัง
จริงๆหลังห้ามเป็นน้ำอะไรครับแต่รอแป๊บหนึ่งครับ
น้ำมันจะมาจากไหนครับพี่หลัง อาจจะไม่น่ากินนะคะแต่รสชาติ
อันนี้เล่น
รสชาติตรงข้ามกับหน้าตาค่ะ
แม่แม่ตอนตอนช่วงที่ว่ามีอะไรนะที่
สูตรพี่หลังมันเป็นแห้งๆอย่างนี้เหรอครับพี่
ใช่ครับ
จริงเหรอตอนพี่กินที่ร้านมันมันมีน้ำด้วยไม่ใช่เหรอเตง
อันนี้อันนี้หลังเล่นถั่วให้มันเป็นสีเนี่ยครับ
มาลงแม่ มาลงก็
เดี๋ยวจะเล่นผักชีครับ
มันประมาณปีไหน
วังเนาะเออ
ครับ
อีกผู้หนึ่ง
เออน้ำพริกน้ำจิ้มปลาเผาชาววัง
นาเตี้ยนี่แล้ว
ใช่ครับสูตร
ว่าเป็นสาย
ครับโดย
ชาววัง
ของอ่ะ
เชฟหลังนะคะ
ยา
คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาเองลองผิดลองถูกจึงแซ่บ
ใช่ครับใช่ครับ
เกี่ยวไป
เพื่อน
อันนี้จะเล่นผักชีกับพริกเขียวให้ดู ครับ
อันนี้เราทำกินเองเราก็เลยแบบ
ทำกินเองเราใช่เนี่ย
เน้นตอน
ใช่ครับ
สีอาจจะดูแบบว่าไม่จี๊ดจ๊าดนะคะเพื่อนๆแต่รสชาติจี๊ดจ๊าดค่ะ
ใช่ครับ
เพราะเมื่อกี้แม่กุ้งชิมแล้วโชว์นะคะ โดยไม่มีปลา
หอมมาก
กินน้ำจิ้มกับ น้ำพริกกับผักก็แซ่บแล้ว
ใช่
เลี้ยงง่ายอยู่ง่ายค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาครับ อืม เนี่ย
นี่นะคะเพื่อน
เออ
ทีนี้ก็จะไม่ได้เรียกหาแล้วนะครับ
ๆเสร็จแล้ว
อืม
น้ำจิ้มกิน
อยากกินอะไรก็ทำเอง
น้ำจิ้ม
เอ้ยเขายังมีอีกหลายสูตรนะจะได้เรียกกันบ่อยอยู่นะ
น้ำจิ้ม อ่าให้เชฟหลังอธิบาย
ไม่ไม่เรียกแล้วสูตรเดียวนี่แหละ
ว่า น้ำจิ้มเอ่อชาววังใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้คือน้ำจิ้มเอ่อ เมี่ยงปลาที่อยู่อีสานแต่เป็นชาววังนะครับ เพราะว่ามันเป็นความคิดของหลังเองครับว่าหลังจะต้องใช้พริกอะไรใช้ผักอะไรแล้วใช้ตรงไหนบ้างใช้ส่วนประกอบอะไรบ้าง
ครับ
ถ้าต้องการสีแบบไหนมันก็อยู่ที่สีของพวก เครื่องเครื่องครัวทั้งหลายแหละแล้วจะเป็นพวกผักพวกอะไรพริกเป็นมะนาวเป็นผักเป็นกระเทียมเป็นอะไรก็คือใช้เล่นสีเอาด้วยด้วยกันแบบ มองครับว่าต้องการประมาณไหน
ครับ
ถ้าถ้าคนต้องการเผ็ด ก็เล่นพริกให้มันเป็นสีแดง
ครับ
อันนี้ถั่วมันวันนี้จะละเอียดหน่อยนะครับ มันก็คือ รสชาติอาจจะดังเดิมแต่ว่าสีการเปลี่ยนไปของเครื่องอาจจะไม่เหมือนเดิมตรงที่ว่า เราซื้อถั่วที่เขาป่นมาเรียบร้อยที่ตลาดแล้วครับ แล้วก็มาคั่วเพิ่มเติม แต่ถ้าเราทำกินเองเราต้องคั่วถั่วเองแล้วก็ตำเองครับ แล้วถั่วมันก็จะละเอียดไม่ละเอียดประมาณไหนแล้วแต่เราชอบครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเล่นผักชีนะครับ ผักชีผักชี
ผักชีปลูกเองที่บ้านส่งเปลือยนี้นะคะเพื่อนๆไร้สาร
แบบผักชี ครับ เราจะเล่นผักชีนะครับ คือใช้ผักชีเนี่ยยิ่งใช้เยอะเท่าไหร่นะครับ รสชาติจะยิ่งดีเท่านั้นครับ ถ้าเราทำ รสชาติมันเพี้ยนหรือมันเปลี่ยนไป เราต้องเตรียมผักชีนี้ไว้เยอะๆเพื่อจะแก้ครับ ถ้าเค็มก็ผักชีนี้แก้ได้ ถ้าหวานก็ผักชีนี้แก้ได้ เปรี้ยวก็ตัวนี้แก้เหมือนกันครับ
อืม
ใช้ลงไปแก้อยู่ใน ครกแล้วก็ปรุงใหม่ได้ครับ หรือว่าเอาไปตำตำแล้วให้ละเอียดแล้วก็เอาลงมาคนใส่กันก่อน
ครับ ค่ะ
เสร็จแล้วก็ชิมครับ ทีนี้มันจะมีรสชาติที่เป็นถอยกลับมาเป็นอยู่ที่อาจจะหวานพอดี เค็มพอดี หรืออะไรทุกอย่างมันจะพอดีหมดเลยครับ ถ้าใช้ผักชีนี่แก้นะครับ
ซึ่งน้ำจิ้มสูตรนี้จะเน้นผักชี
เน้นผักชีครับ เพราะว่าเราบอกเลยว่าเราขายให้ญี่ปุ่นนะครับ
ครับ ครับ
เราไม่ขายให้คนไทยเลยครับเพราะว่าหมู่บ้านสมเปือยอยู่ที่
ครับ
อยู่ที่ตำบลบึงเนียม อยู่
ค่ะ
อยู่รัฐอยู่รัฐไหนเนี่ย
รัฐฟลอริดา
นครขอนแก่น
อ่านี่ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านสมเปือยครับ จริงๆแล้วเรา
ไปนี่ละเอามาน้ำพญาวี่ขอยซื้อแล้วยี่สิบบาท
จริงๆแล้วที่ เห็นผักแล้วก็อยากจะพาชุมชนเนี่ยเล่นเรื่องพวกเมี่ยงเนี่ยครับ
ครับ
คือจะเป็น เมี่ยงตะไคร้เมี่ยงขนุนเนาะแล้วก็จะเป็นเมี่ยงปลาหรือว่าอะไรที่เป็นเมี่ยงอ่ะจะดีที่สุดนะครับที่นี่เพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านผักครับเราก็ใช้ผักนี้ขึ้นมา
ดังไฟย่างไหม
ครับ
ไม่เท่านั้นแล้ว
ให้ คนที่เข้ามาเยี่ยมชุมชนได้ ชิมรสผักหวานกรอบของเรานะครับคือจะอร่อยมากครับคือตัวเราเองมาทานประจำครับตอนนี้ก็คือ
มันมีแต่ผักขาวได้บ่
มีเมียทั้งสามคน เอา เรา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 ที่เรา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 ไม่ใช่ว่าเราแก่ แต่ถ้าเราจะต้องการเข้าเรื่องนะครับ
มัวมัวแต่ลุ้น
เราเรา อันนี้มันนี่ทำแบบไม่เป็นน้ำ อร่อยมาก
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ